ทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผมน้ำเช่นเคยวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านที่ผมสร้างมา30กว่าวัน อันนี้29วัน เนี่ย29วันตัวนี้1วัน ตรงนั้นน่ะนั่นน่ะเห็นไหมไอ้คฤหาสน์นั่นน่ะ วันนี้ผมจะมาดูให้รู้ว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรบ้าง ออกมาก็ไม่มีอะไรหันซ้ายหันขวามีแต่เตียงหันนี่มีดาบด้วยนี่เป็นไง ลืมไปว่ะ ลืมวางคอมเลย ลืมวางคอมเลย มองพัดลมเลย ลืมวางปล่องไฟทำไมกูลืมวางเยอะจังวะ โอ้ช่างมันแล้วกัน ตอนนี้เราก็มานี่กัน วางปล่องไฟตรงนี้ วางโต๊ะคอม ตรงนี้ วางพัดลมข้างบน เดี๋ยวไปนึงนะเดี๋ยวผมจะไป เดี๋ยวผมมานะทุกคน โอเคนะครับเมื่อกี้ขอโทษพอดีพ่อกับแม่ผมมาทำอะไรไม่รู้จะมันอ่ะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวเลย มีโต๊ะคอมนะครับผมที่เอาไว้นั่งเล่นได้ มีคีย์บอร์ดจริงด้วย แล้วก็มีอาวุธอยู่ตรงนี้ต่อไปก็เป็นบ้านหลังใหญ่สุดเลย นี่นะครับผมใช้เวลาสร้าง30กว่าวันได้ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันว่ามันจะมีอะไรกันบ้าง นี่อย่างแรกเรามาแล้วก็จะมีทีวี เครื่องนั่งเล่นเกมแล้วก็ตู้เย็นลืมไปไม่ได้เลย มีดาพิซซ่าด้วยนะครับผมแล้วก็มีคอม แล้วก็มีอันนี้ด้วยนั่งได้ด้วย ขึ้นไปได้ขึ้นไปต่อ บนนี้ก็มีของเยอะนิดนึงมีที่อาบน้ำมีที่โถส้วมด้วย แล้วก็มีคอมเหมือนกัน แล้วก็มีกล่อง บางคนนึกว่านี่มันเป็นอะไรเนี่ยตรงเนี้ยที่มันวางไม้อยู่อะไม่ใช่มันคือ shulker box มีของเต็มเลย นี่เลย ก็มีของขวัญแล้วก็มีกีตาร์ก็คือสำหรับคลิปนี้ก็มีอะไรไม่น้อยหรอก ดูมันมีหมู่บ้าน NPC ด้วย ผม สร้างมาแค่นี้แหละ ส่วนฟาร์มพวกฟาร์มแกะเนี่ย ผมเอามันเป็นฟาร์มหมู่บ้าน NPC ผมอุตส่าห์ไปเก็บมาทั้งที คอมโคตรกระตุกเลย มันไม่ใช่คอมดิโทรศัพท์ไม่โคตรกระตุกเลย โอ้ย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  โอ้ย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 ใจเย็นมันคอมมันกระตุก ไม่ใช่ กูวางแม่งไอ้เหี้ยกูวางจุด TNT แล้วกูหนีแม่ง ไปละ ต้มกันไปโกโก้คัน เรียบร้อยไอ้ลุงหมู่บ้าน NPC แม่งออกมาได้เฉย ล่อผ้าลุงแม่งลงไป สวย genius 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 ลงไปไหมไม่มีใครโอเค คนที่มันหลงกลลงมาเนี่ยมันจะตายให้หมดเลย กูระเบิดแม่งอีกแม่ง เฮ้ย นี่ กูดีเลย bye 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 โอ้ fuck พวกลุง NPC พวกนี้ เอ้ยกูไม่ให้ขึ้นนะเว้ยกูไม่ให้ขึ้นกูไม่ให้ขึ้นทำไมเรื่องกูอะกูไม่ให้ขึ้นนะไปเรื่องกูเอ้ยมึงอยากขึ้นมาดิวะไอ้พวกไก่ ไอ้พวกไก่ตัวเล็กอย่ามายุ่งกับกู กูจะระเบิดให้มึงหมดเลย <laughs> กูจะระเบิดให้หมดเลย ไอ้พวกโจร ตายแน่มึง คอมกูเนี่ยแหละจะตายโอ้ fuck โอ้ เฮ้ยเหลือสองพี่น้องว่ะเหลือสองพี่น้องนักสู้อ่ะ สุดใส่หน้าแม่ง แล้วก็กลายเป็นโกโก้ไป โอเคนะครับผม ในที่สุดเราก็สามารถจัดการไอ้พวกลุง NPC ได้ ก็คือแบบก็คนมันเก่งอ่ะ มันก็จะมีของที่เปลี่ยนไปมากเลยมีทั้งดาบแล้วก็แอปเปิลทอง แต่มันมีรีโมทและแหวนเพชรด้วย สิ่งที่ผมลืมวางหน้าบ้านนั่นก็คือ ใช่อันนี้ครับผมลืมวางหน้าบ้าน พร้อมกับ น้ำพุ แล้วก็สไลเดอร์เอามาไว้เล่นด้วย แล้วก็นี่ด้วย ก็มีตู้หมุนด้วยนะ ใครเข้ามาใน map ผมได้ เข้ามา map ผมนะ ผมจะเล่นถึงวันพรุ่งนี้เลยนะครับผมวันพรุ่งนี้แล้วผมจะออกเกมเลยนะครับผม เขาเรียกว่าผมจะหยุดเล่นเกม Minecraft เลยอะแบบรีบๆมาแล้วกัน วันนี้แค่วันเดียวนะ เข้ามาได้ใน 1.17 นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ เข้ามาได้นะครับผมเข้ามาได้เข้ามาได้ ใครที่มี 1.17 นะ เข้ามาได้ ผมจะเปิด map ให้ทุกคนเล่นเลยนะครับผม มีทั้งแบบคนดังก็มาเล่นได้อะแบบ โอ้โห มันมีของมาก ทุกคนสามารถเสกได้ แต่ทุกๆ1 นาทีผมจะปรับ game mode เพราะว่าทุกคนนั้นต้องบินมาบ้านผม แต่ผมจะไม่บอกอะไรมาก ผมบอกแค่นี้แหละ มันไม่ทันใจว่ะ ขอโทษมันไม่ทันใจ Sorry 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 เป็นตะบอน เดี๋ยวผมขอเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อนนะ เพราะว่าผมนั่นจะทำพื้นที่ตรงนี้ให้มันกลายเป็นอะไรวะ เราจำไม่ได้ เราก็ต้องแบบนี่ตรงเนี้ย นี่เลยนี่เลยนี่เลย นี่เลยเอาชิงช้าไว้ ทำไมชิงช้ามันที่จังวะ ต่อยชิงช้า ชิงช้าแตก เฮ้ยเดี๋ยว อันนึง ทุกคนมันต้องใช้ไม้ปะไอชิงช้ามันต้องใช้ไม้ปะ ใช่ ใช่ชิงช้าต้องใช้ไม้ ไม้แป๊บนึง หาไม้ก่อน มันเป็นแถบยอมไม่ได้มันต้องเป็นไม้บล็อกอะแบบพวกบล็อกก่อนอื่น ทำยามา5บล็อกแล้วกัน หนึ่ง สองสามสี่โอเคตรงนี้ เจ๋งเลย เยี่ยมจริงๆ ทำไมกูถึงจะช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย โอเค โอเค มันวางไม่ได้วะทุกคน มันเป็นไรวะ มันวางไม่ได้วะ จริงๆมันวางได้ แต่มันวางไม่ได้ เออ งงว่ะ ไอ ผมรู้ละ ว่าทำไมผมถึงวางไม่ได้ มันต้องอยู่ขึ้นที่สูง โอ้โห ไหน ประมาณนี้ใช่ไหม ว่าอะไรวะเนี่ย อ๋อ มันอยู่ครึ่งด้วยกันเลยอะ โอ้ มันทำอะไรไม่ได้อะ โอ๊ย โอ๊ย แค่นี้ก็เนียนแล้ว มีชิงช้าแค่อันเดียวนะ ผมไม่ได้ใจร้ายหรอก มันมีแค่อันเดียวนั่นแหละ โอ้ fuck ข้ามทิ้ง คนสามารถเข้ามาเล่นได้นะ วันนี้นะครับผม ไม่ใช่วันอื่นแล้ว วันนี้เลยนะครับผม ผมจะมีให้เล่นจำกัดถึงวันนี้ โอ้โห ไอ้เชี่ยเป็นลาวาเลยเหรอ เฮ้ย ลาวา เฮ้ย เดี๋ยว พาทิ้ง ไปละ เอ้ย มันเป็นลาวาวะ ทำไมมันไม่เป็นน้ำวะ ฮะ มีเหรียญด้วย อย่าไปเล่นกันนะครับ อยากมาเล่นก็มาเล่นเร็วๆเลยนะครับผม ถ้าใครมาเล่นช้าก็แบบ ก็อดเล่นนะ เออ มีตู้เกมด้วยนะนี่ เออ อุตส่าห์ใจดีเอาให้ครับ เออ ผมลืมรีวิวเลย รีวิวบ้าน งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเลยนะครับผม เพราะว่าใครอยากเล่นได้เล่นได้นะครับผม ถ้าใครมี Minecraft 1.17 นะครับผม ไม่ใช่ 1.18 นะ ห้ามเข้ามั่วนะ 1.17 นะ 1.17 เข้ามาเล่นได้เลยนะครับผม มีทั้ง นี่มีดาบด้วยนะครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอจบคลิปนี้ไปก่อนเลยนะครับผม บ๊ายบาย แล้วสวัสดีครับ